สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่ โคมที่ห้อยหน้าห้องนะคะ อย่างแรก แล้วก็มีกระดาษปกแข็งค่ะ แข็งไหมแข็ง แข็งนะคะ ปกแข็ง กระดาษปกแข็ง แล้วก็ที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วก็ดินสอ กรรไกร หลอดกาแฟหรือหลอดอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เป็นหลอด แต่นั้นก็ ไม่เล็กมากเกินไปนะคะ ประมาณ5หลอด 5หลอด แต่ถ้าจะให้ดีเอา4หลอดดีกว่านะคะ มันจะไม่ยุ่งยาก ประมาณ5หลอด 5หลอด แล้วก็ที่วัดวงกลมค่ะ ที่วัดให้เป็นวงกลมใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ N เสร็จแล้วก็ตะปูค่ะ ตะปูเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่ เราก็มาเริ่มทำกันดีกว่า เราก็เอาที่วัดวงกลมกับกระดาษปกแข็ง มาวางด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลมด้วยการวาดลงไปนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการตัดออกมานะคะ นี่ค่ะ พอเป็นกลมๆอย่างนี้นะใช่ไหมคะแล้วก็ หากึ่งกลางค่ะ เอาเอ็นมาวัดกันเลยนะคะให้มันเป็นกึ่งกลางแล้วก็มองรอบๆนอกให้เท่าๆกัน แล้วก็วาดกึ่งกลางเอาไว้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหลอดมาจองที่เลยค่ะ ไม่ให้อยู่ริมเกินไปไม่ให้อยู่ อะไรเกินไปนะคะเพราะขอบมันจะทำให้ ขาดค่ะ พอขอบขาดแล้วมันก็จะ ไม่เหมือนโมบายเลยนะคะ ไม่เหมือนโมบายแขวนหน้าห้อง เราทำโมบายหลอดกันค่ะ นี่นะคะออกมาแล้ว แล้วก็ตะปูค่ะตะปู เอาตะปูมาเจาะนะคะใน ช่องนี้จะมี2 2 2 2รูนะคะ แล้วก็4รูในนี้ค่ะ ตรงนี้6รูนะคะในช่องนี้ก็จะมี6รู โดยที่อยู่ริม4รูนะคะ ริม4รู อยู่ริม4รูเสร็จแล้ว เราก็เจาะตรงกลาง2รูนะคะ เอาให้กลางๆจริงๆนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะยากหน่อย ในการทำก็จะยาก นี่นะคะ6รู ด้านนอกก็มี2รูนะคะ เจาะนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ ถ้าใช้ตะปู พอครบสองรูทุกอันแล้วก็6รูอีกช่องหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะทำการร้อย เอ็นนะคะ เข้าไป แรก แล้วก็เอ็นมาวัดขนาด ของเข่าเราเลยค่ะ เอาซ้ายไปขวานะคะ เอายาวมากค่ะ เพราะว่าเราก็แค่ ทำตามที่เราต้องการจะทำนะคะ โดยนี่ค่ะ รูตรงกลางนี่จะมีเอ็นอยู่ประมาณ3เส้นค่ะ นอกนั้นก็อย่างละ1นะคะ แล้วก็ เราก็ร้อยลงไปที่เราเจาะรูริมข้าง2รูค่ะ รูนี้กับรูนี้นะคะ เราจะร้อยรูนี้กับรูนี้กัน จะร้อย2รูนี้นะคะ รูริม2รูก่อน อีก2รูไว้ก่อนค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ จะโผล่ขึ้นมาด้านนี้นะคะ แล้วก็เด้งขึ้นมา นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ เราก็จะเอาอีก2เส้นมาค่ะ เป็นอีก2เส้นนะคะ แต่เราจะเอาทีละเส้นไปก่อน แล้วก็วัดเท่าเข่าแล้วค่ะ นะคะ วัดเท่าเข่าเราเสร็จแล้วเราก็เอามาร้อยแบบเมื่อกี้ค่ะ2รูริมนะคะ แต่ว่าริมที่ยังไม่ได้ร้อยเท่านั้นนะคะ เราก็สอดเข้าไปใน ริมที่ร้อยยังไม่ได้ร้อยนะคะ ส่วนริมที่ร้อยแล้วก็อย่าเพิ่งมัดยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการมัดนะคะ โดยเราจะจับเอ็นทั้งสี่เส้นที่อยู่ด้านบนนี้ บนสีแดงสีดำนะคะ ที่ให้รู้สีดำขาวก็จะได้รู้นะคะว่าไหนด้านหลัง นี่ค่ะเราก็จับให้มันเท่ากันนะคะ จับให้มันเท่ากันนะคะหรือรูดๆหน่อย พอมันเท่ากันแล้วเราก็มัดค่ะ นี่นะคะ มัดรวมเลยค่ะ เมื่อรวมแล้วมันก็จะเข้ากันเองนะคะ สักครู่นะคะ ขอมัดอีกรอบหนึ่ง ได้แล้วเราก็จะไม่ห่วงอะไรแล้วนะคะ ตรงด้านสีดำนี้เราก็จะไม่ห่วงแล้วก็ไปดูด้านสีขาวกันค่ะ ตรงกลางก็จะเหลืออีก2รูใช่ไหมคะเราก็เอาเอ็นมาอีกค่ะ เอ็นเท่าเข่าเราที่นั่งนะคะ แล้วเราก็ร้อยเข้าไปในรู2รูนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ จะร้อยจาก ข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ข้างหลังลงไปสีขาวนะคะแต่สีดำไปสีขาวนะคะ นี่ค่ะสีดำก็จะร้อยไปสีขาวนะคะ พอร้อยเสร็จแล้ว เราก็ดึงขึ้นมาค่ะดึงที่ด้านสีขาวนะคะ แล้วก็จับให้เท่ากันค่ะ จับให้เท่ากันนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเอ็นเท่าไหร่ เป็นเส้นบาง นี่ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาหลอดนะคะ หลอด เอาด้านแหลมนี่แหละค่ะ เจาะ ใช้ตะปูนะคะเจาะทะลุหลังเลยค่ะหน้าไปหลังนะคะ นี่ค่ะหน้าทะลุหลังทะลุหลัง แล้วก็วันนี้สอดเข้าไปใน คนละด้านนะคะเอ็นมันก็จะมีสองหัวใช่ไหมคะ ก็เอาหัวหนึ่ง สอดเข้าไปที่ด้านหนึ่งค่ะ สอดแล้วให้มันขึ้นตรงกลางนะคะ นี่ค่ะให้มันขึ้นตรงกลาง ด้านอีกด้านหนึ่งก็สอดแล้วก็ให้มันขึ้นทางตรงกลางนะคะ นี่นะคะ พอสอดแล้วมันขึ้นตรงกลางทั้งสองอันปุ๊บนะคะ
อืมเสร็จแล้ว
เราก็จับให้มันเท่ากัน นี่ค่ะ เราก็จับให้มันเท่ากันนะคะ และหลอดนี่ต้องห้อยได้นะคะนี่ค่ะต้องห้อยได้นะคะ ถ้าห้อยไม่ได้ก็ ต้อง ยืดเอ็นให้มันยาวนะคะนี่ค่ะ เราต้องห้อยได้นะคะ แล้วเราก็มัดปลายเลยค่ะ มัดตรงนี้เลย แค่นี้ พอมันออกไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดส่วนที่เหลือนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เราก็จะได้แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะห้อยได้แล้ว แค่อันเดียวนี้ก็ห้อยได้แล้วนะคะ เรายังทำไม่เสร็จค่ะ ยังขาดอีกเยอะเลย อีกตั้ง1 2 3 4อันค่ะ ทีนี้ เราก็ทำ เมื่อกี้นะคะเอาหลังไว้ข้างหน้า ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
แล้ว
แล้วก็ต้องดึงเอ็นให้มันเท่ากันตลอดด้วยนะ เพราะว่า ถ้าดึงเอ็นมันไม่เท่ากันมันก็ เวลาห้อยโมบายมันก็จะยาก ก็จะไม่เท่ากัน นะคะ เสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมเลยค่ะเอาหลอดมาเจาะ หลอดนะคะมาเจาะ ด้านแหลมนะคะด้านแหลม หน้าทะลุหลังเลยค่ะ แล้วก็เอ็นนี้นะคะ มาร้อยเข้าข้างๆ แล้วก็ให้มันทะลุเข้าตรงกลางนะคะ ถ้าจำได้ต้องย้ำหลายๆครั้งค่ะ ให้มันออกตรงกลางนะคะ สอดข้างเข้าตรงกลางนะคะสอดข้างก็ให้มัน ขึ้นตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็มัด แต่มันต้องห้อยได้นะคะตอนที่มัด ต้องเหลือเอ็นว่างๆเอาไว้ด้วย แล้วก็รวมให้มันเท่าๆกันนะคะ ก็คิดว่ามันไอ้นี่ได้แล้วก็ มัดเลยค่ะ ทำอย่างนี้ไปประมาณ4ด้านนะคะเราก็จะได้ โมบายที่ห้อยหน้าห้องเราออกมานะคะ ถ้าจะให้ดีหน่อยก็ เราทำเองอะค่ะจะดีที่สุด ใช้เวลาทำนานหน่อยนะคะ เพราะว่างานพวกนี้มันต้องใช้เวลา เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งค่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรแล้ว ให้เหลือสั้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ลองห้อยดูค่ะ ถ้าห้อยได้ก็ผ่านนะคะ ถ้าห้อยไม่ได้ก็ไม่ผ่าน เราก็ได้มาแล้วสองด้าน
อืม
ก็จะดึงมาเรื่อยๆจน ได้อย่างนี้นะคะ สวยเลย
อืม
นะคะแล้วเราก็เอาอันนี้มาเจาะเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่ให้เสียเวลาเราก็เจาะหลอดทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะเจาะหน้าทะลุหลังนะคะ แล้วก็เอ็นประมาณเท่าเข่าสองข้างค่ะ ยาวกว่านี้ก็จะ ทำยากกว่านะคะ แล้วก็เจาะ เหมือนเดิมนะคะ เจาะข้างขึ้นกลางค่ะ ต้องขึ้นกลางนะคะ ไม่ลงล่างเด็ดขาด ถ้าลงล่างนี่ก็คือผิดนะคะ เจาะข้างขึ้นข้างบนก็ว่าง่าย บนหัวแหลมๆ
เรียบร้อย
ค่ะ แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งนะคะ ก็จะเหลือส่วน ที่เราต้องการ นะคะ นี่ค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มได้แล้ว เราเริ่มเป็นโมบายห้อยหน้าห้องแล้วนะคะ คนทำอาจจะพูดมากหน่อยนะคะ ก็ ขอโทษด้วย ที่ทำช้าหรือพูดมากไป คือคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ ทำเพื่อความเดือดร้อนของใคร หรือทำให้เกิดความเดือดร้อนของใครนะคะ ถ้าไปเดือดร้อนใครก็ขออนุญาตขอโทษด้วย คนเอามาลงก็ตั้งใจเพื่อให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ให้ความเพลิดเพลินนะคะ ส่วนมากก็วิดีโอทุกวิดีโอก็จะให้ความรู้ให้ความเพลิดเพลินมากกว่า ให้สิ่งอย่างอื่นนะคะ ถ้าคุณพูดไม่พูดเลยก็จะ เงียบไปหน่อยนะคะ เงียบเกินคนค่ะอาจจะไม่ใช่คน ถ้ามาทำให้ดูแล้วก็เงียบนะคะโปรดบอกไว้เลยค่ะ ว่า จะทำทำไมคะ ทำแล้วเงียบ แล้วคนที่ถูกสอน จะเข้าใจไหม แค่นั้นเองค่ะ ถ้าคนที่ถูกสอนไม่เข้าใจเพราะเงียบ ก็โปรดปรับปรุงวิดีโอหรืออะไรนะคะให้เขาพูดอะค่ะ เพราะ ดิฉันเองก็ไม่ค่อยพูดมากนะคะแต่ ตอนนี้ก็ พูดเหมือน สัตว์ประหลาดนะคะ เขาเรียกว่าตัวประหลาด ทำอะไรให้มันประหลาดในโลกนี้ยังมีตัวประหลาดอีกมากมายหลายคนไม่ได้มีแค่ คนเดียวนะคะ ถ้าอันไหนมันไม่น่าพอใจกับวิดีโอนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะปรับปรุงตัว และก็จะทำให้ดีขึ้นค่ะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะคะ ที่คอมเมนต์มีไว้ให้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ไม่ได้มีไว้ให้ด่าค่ะ เพราะดิฉันก็เจอคนด่ามามากพอแล้ว ไม่อยากจะเจอคนที่ดิฉันสอน หรือคุยด้วยอยู่ตอนนี้ ด่าดิฉันเองนะคะ ดิฉันก็อาจจะเสียใจนิดหน่อย แล้วก็ดูค่ะ อีกไม่นานเราก็เสร็จแล้วนะคะ
แล้ว
อีกแค่อันเดียว เราก็จะห้อยได้เลยค่ะ
อืม
ดิฉันแก้ไขปรับปรุงวิดีโอนี้ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วมั้งคะ เพิ่งได้ครั้งเนี้ย ที่ได้ดีนะคะ ไม่ถึงกับดีมาก ใครที่พูดในวิดีโอเยอะเหมือนดิฉันก็ คอมเมนต์โชว์หน่อยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็จะใช้หลอด5หลอดพอดีครบเลยนะคะ ก็เจาะ หน้าทะลุหลัง เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ข้างขึ้นบนนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคย ง่ายๆค่ะไม่มีอะไรยากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ง่ายเกินไปนะคะไม่มีทั้งนั้นในโลกนี้ มีกลางๆนะคะ ใครที่เป็นคนกลางก็ฟัง เพลงหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ นะคะเราก็ได้ออกมาแล้วค่ะ
ใช่ครับ แค่กินด้วย
นี่นะคะโมบายค่ะ ไงคะ ทำเองสวยสวยกว่านะคะ นี่ค่ะ นะคะโมบายของเราก็ห้อยได้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการ รับชม และรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ ขอบคุณค่ะ